เอาใหม่นะคะ กล้องมันไม่ดีเนาะ ตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ สีชมพูค่ะ ตัวที่หนึ่งสีชมพูนะคะ 300 พร้อมส่งนะคะ เสื้อสงกรานต์ใส่แล้วสวยนะคะเนี่ย ใส่แล้วสวย ตัวใหญ่นะคะ หน้าอกตั้งแต่ มีตั้งแต่ XXL นะคะ แล้วก็ตัวที่หนึ่งนะคะ อันนี้ตัวที่สองค่ะ ตัวที่สองนะคะ นี่ค่ะ ตัวที่สอง เสื้อสงกรานต์นะคะ นี่ค่ะ สีสวยมาก มีกระเป๋าด้วยนะคะ กระเป๋าก็อันใหญ่นะคะเนี่ย 300 พร้อมส่งนะคะ ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สามนะคะเนี่ย อันนี้ก็แบบว่าสีส้มนะคะ สีส้มค่ะ ตัวที่สามนะคะ 300 พร้อมส่งค่ะ ตัวที่สี่นี้สีม่วงนะคะ สีม่วงค่ะ สีม่วงนะคะ ตัวนี้สีออกม่วงเนาะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะเนี่ย ก็ตัวที่สี่แล้วนะคะ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่ห้านะคะ นี่ค่ะ สีนี้นะคะ ตัวที่ห้า เสื้อสงกรานต์นะคะ ตัวที่ห้า เอา ไอเหลือง ตายอีกแล้ว นั่น ตกน้ำอีกแล้ว ตัวที่ห้านะคะ ตัวที่ห้า ปีนขึ้นไปแล้วก็ตกอีกแล้วนั่น เห็นไหม เกือบไหมล่ะ โอ้ย ไปกินน้ำแล้วก็ปีนก็ตกน้ำแล้ว ตัวที่ห้านะคะ ตัวที่ห้า ตัวที่หก <coughs> ชมพูออก ชมพูออกว่าอะไรนะ สีอะไรนะนี่ ชมพูออกนวลนวลนะคะ นี่ค่ะ ชมพู สีชมพูนะคะนี่ นะคะ สีชมพู ตัวที่หกนะคะ อย่าเข้ามานะเปื้อนเปื้อน ออกไป เปื้อนหมดเลย นี่ตกน้ำเลยนะ นี่มาอยู่ตรงนี้นี่ มาเช็ดตัวเลย นะคะ ตัวที่หก ก็ตัวที่เจ็ดนะคะ ก็จะมี สีน้ำเงินด้วยนะคะ ตัวที่เจ็ดอันนี้ก็สวยนะคะนี่ สีแบบนี้ก็สวยค่ะ สีแบบชมพูอ่อนๆแล้วก็มี สีดำด้วยนะคะนี่ ก็มีกระเป๋าด้วยค่ะ มีกระเป๋าด้วย นี่ค่ะ หนึ่งสองสาม ตัวที่เจ็ดตัวที่แปดนะคะ นี่ค่ะ ก็เหลือแปดตัวนะคะ เสื้อสงกรานต์ เหลือแปดตัวนะคะ ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ก็เหลือแปดตัวนี้นะคะ ตัวที่แปดตัวสุดท้าย ก็สีส้มอมชมพูเนาะ สีส้มอมชมพูนะคะนี่ค่ะ ก็สวยมากนะคะ ข้างหน้าข้างหลังนะคะเนี่ย นี่ค่ะนี่ค่ะ ก็ตัวที่แปดนะคะ ตัวที่แปด แล้วก็มีเสื้อคลุมด้วยนะคะ คือเราออกแดดมันร้อนเนาะ เราใส่เสื้อสงกรานต์แล้วก็ใส่เสื้อคลุม คือกันแดดไว้นะคะนี่ค่ะ ก็คือ ผ้าคามแบบพิมพ์ลายผ้าฝ้ายแท้นะคะ300พร้อมส่ง 300พร้อมส่งนะคะ นี่ค่ะ ตัวที่หนึ่งนะคะเนี่ย อันนี้ตัวที่สองนี้ ลายแบบละเอียดนะคะ ก็ อันนี้ก็ เป็นเบอร์ XL นะคะนี่ค่ะเบอร์ XL นะคะเนี่ย เห็นไหมคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ เครือมันนะคะ ลายหมีเครือมัน ลายหมีเครือมันนี่ก็สวยนะคะนี่ค่ะ ก็ กระดุมมะพร้าวตาเดียวนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ ขอบคุณมากๆนะคะตัวที่สองนะคะ ตัวนี้ เสื้อคลุมนี้ตัวที่สามนะคะ ตัวที่สามนะคะนี่ค่ะ เป็นคออวบนะคะ เดี๋ยวติดกระดุมก่อน เป็นคออวบค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นคออวบลายนี้นะคะลายหมีตัวนี้นะคะด้านหลังก็สวยนะคะนี่ค่ะ ตัวที่สามนะคะตัวนี้เป็นตัวที่สามแคปหน้าจอไว้นะคะ300พร้อมส่งนะคะ300พร้อมส่งค่ะด้านหน้าด้านหลังนะคะนี่ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวที่สาม ตัวที่สี่นะคะตัวนี้ เป็นตัวที่สี่นะคะ ก็เบอร์สามเนาะ เป็นตัวที่สี่นะคะอันนี้จะเป็นลายลิซ่านะคะ ลายลิซ่าค่ะ นี่ค่ะ ลายลิซ่านะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ นี่ค่ะ ก็ลายนี้นะคะลายนี้นะคะ ก็ตัวที่สี่นะคะรวมแล้วมีห้าตัวเนาะ ตัวที่ห้านะคะ ก็ตัวที่ห้านะคะ ก็มีอยู่ห้าตัวนะคะเสื้อคลุม กันแดดเผาเรานะคะลายขอนะคะ อันนี้ลายพระราชทานลายขอนะคะ นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะสวยไหม เป็นอะไร
ฮะ อยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหนอยู่นี่แหละเข้าบ้านไปเลย
มันดื้อ ก็ได้ยินเสียงเสือมันก็วิ่งไปไปอีกแล้ว
เข้าบ้านเข้าบ้านไม่ต้องออกไป
กวน ไปกวนเขา นานเห็นไหมก็สมน้ำหน้ามันแหละเสือ
ไม่ต้องไปเล่นกับเขาเลย
ไปกวนเขาตัวเองเล็ก ก็ลายขอนะคะก็ ตัวที่ห้านะคะก็มีห้าตัวนะคะ อ๋อมีห้าตัวนะคะ นี่ค่ะ ก็มีห้าตัวเท่านี้นะคะ ตัวที่ห้าก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ขอบคุณ